รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผมภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้วเนื่องจากมีข้อผิดพลาดจึงมีการลบและแก้ไขใหม่เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผมส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมากก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆเพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้นพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผม JoJoe Perfect คนเดิมกับรายการเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสำหรับวันนี้ก็จะไม่ได้มาแนะนำวิธีการสักหรือว่าบอกอุปกรณ์การสักอะไรทั้งนั้นหลายๆคอมเมนต์บอกว่ายังไม่เคยรีวิวบ้านใหม่เลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่ทำงานกันตรงไหนสำหรับคลิปวันนี้ก็มีโอกาสที่ช่าง3คนมีคิวตรงกันบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงไปรับชมบรรยากาศในร้านกันเลย บรรยากาศวันนี้
ครับเราบอกกับลุงเนี่ย
ก็จะวุ่นวายหน่อย
ครับ ลุงครับ ลุงครับ
มึงเอาอะไร
แล้วลุงบอกกับที่หนูเลยครับเนี่ย
Broken alone, I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's
งานนี้ก็จะเป็นงานออกแบบของช่างที่ร้านนะครับผม ออกแบบตามความต้องการของเจ้าของร้านไม่ได้ออกแบบตามความต้องการของลูกค้า เป็นการสักครั้งแรกในชีวิตของลูกค้าด้วยนะครับผมลูกค้าไม่เคยมีรอยสักมาก่อน
Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. I prayed for you and kept you near in hopes you chase.
เป็นไงชายวะ ไม่ใช่ขา ไอ้เหี้ยไม่เห็นหน้าเลยวะ
Chasing nightmares through. I used to run with you through the great big leaves. Laugh
Everybody put your hands in the air.
at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me.
That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
มีใครกินข้าวไปยัง เฮียช่างสักเป็นเฮียอะไรไม่ชอบกินข้าวเช้าอ่ะมาดูโอสคูของทางร้านเราบ้างเป็นไงบ้างครับลูกค้าความรู้สึกตอนนี้
เจ็บคอครับ
สวยว่ะในกล้องยังสวยเลย
พูดอย่างนี้ลูกค้าบอกของจริงทุเรศเลยดิเฮีย
ในกล้อง ไม่หมายถึงว่าของจริงก็สวยแต่ในกล้องมันเล็กไง
Everybody put your hands in the air.
Thought you were the one for me. That's why I give you everything. Held you close by the storm.
สัส ลูกค้าผมอึดสุดคนของคนอื่นเขาไปขอพักหมดแล้ว
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own.
เหรน มาวันนี้ช่างเยอะแต่งตัวสวย ฮะ อ่อยเหรอ
แม่อยู่สองคนไม่สวย
กูอยู่กับไอ้กรสองคนไม่เห็นแต่งงี้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เหี้ย
เรื่องของกู
มึงนี่มันแอบไอ้
มันเงียบผมเลย
นี่ไอ้เหี้ยแล้วดูนานๆป๊อกมาที
พอกัน
เสื้อผ้ากูมันเยอะ
ว้าว สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม ยังมีรายละเอียดที่เสื้อลายสักของ ตัวละครแล้วก็มีเกล็ดปลาที่ยังไม่ได้ไปวันนี้ยังไงเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาต่อก็จะอัปเดตให้ดูรอบหน้าว่าจะได้ส่วนไหนกันไปบ้างสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับผม ก็จบไปครับสำหรับงานโอสคูของทางร้านเราสำหรับงานนี้ทยอยจ่ายเป็น2รอบรอบแรกทำกันไปประมาณ4ชั่วโมงแล้ววันนี้มาจบงานอีก2ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจงานแนวนี้ก็ทัก inbox เพจ Facebook JoJoe Perfect มาได้ครับผมหรือจะสอบถามเข้ามาใน Facebook sarawut sodsee ก็ได้ เฮ้ย คนหนึ่งเขาเสร็จหมดแล้ว กูนี่แม่งเริ่มก่อนคนหนึ่งเขาอีก สำหรับงานผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับนี่เราเริ่มกันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงน่าจะได้เริ่มสักจริงก็บ่ายครึ่งเลยแหละมั้งตอนนี้5 โมงแล้วลูกค้าคนหนึ่งมารอแล้วสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยสนใจช่างสักคนไหนหรือสินค้าตัวไหนก็ทักข้อความเพจเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Everybody put your hands in the air.
ร้อนเหรอ มันไม่ร้อน
ร้อนเดี๋ยว
มันไม่ร้อน มันร้อนที่ไหนอ่ะ อย่ามา เรื่องเยอะ กินดีๆ อ่ะเธอจับดิ อ่ะ
อยากเป่าเลย
เป่าที่อะไรกูให้มึงลองแดกนี่มันร้อนตรงไหนวะ
ไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวทุบให้ด้วย
Everybody put your hands in the air.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาสักที่ร้านของผมและชื่นชอบผลงานของช่างท่านไหนสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดขอดูผลงานได้ที่เพจ JoJoe Perfect หรือ Facebook ส่วนตัว sarawut sodsee ได้ตลอดเลยครับผมแต่เหมือนเดิมครับทาง Facebook ส่วนตัว sarawut sodsee ผมจะเป็นคนตอบเองทุกข้อความซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลารอหน่อยเพราะว่าผมจะตอบทุกวันหลังเลิกงานแต่ถ้าเกิดอยากจะให้สะดวกพออยากรู้ข้อมูลคร่าวๆก็ทักไปที่เพจ JoJoe Perfect จะสะดวกกว่าครับตรงนั้นจะมีแอดมินไว้บริการตลอดสำหรับงานวันนี้จะแจ้งราคาคร่าวๆที่เห็นเป็นงานเต็มหลังแนวญี่ปุ่นของช่างท่านหนึ่งราคาอยู่ที่รอบแรกเดินเส้น 4,000 บาทรอบต่อไปรอบละ 2-3,000 แล้วแต่ลูกค้าสะดวกและก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละรอบจะได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงรายละเอียดและขนาดของแต่ละงานนั้นด้วยราคาจะจบอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นหรือรายละเอียดมากๆก็คุยรายละเอียดก่อนได้ครับหรือถ้าบางงานไม่ค่อยละเอียดมากเป็นงานขาวดำและลูกค้าค่อนข้างตัวเล็กก็อาจจะจบเร็วอาจจะไม่ถึง 20,000 ด้วยครับผมยังไงก็ทักข้อความเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับ และที่เห็นเป็นงานโอซาคูงานนี้ผมเรียกลูกค้าไป 5,500 ทยอยจ่ายได้2รอบหรือถ้าลูกค้าคนไหนสะดวกรอบเดียวเสร็จก็จัดกันได้เลยครับผมทุกงานที่ผมเรียกราคาไปรับประกันว่าคุ้มกับเงินที่คุณจ่ายมาแน่นอนครับผมสนใจงานแนวไหนหรือชื่นชอบผลงานของช่างท่านไหนก็ทักข้อความมาสอบถามกันได้ครับผมยังไงถ้ามีโอกาสได้ถ่ายคลิปของช่างคนไหนไหนอีกก็จะเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมและจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่2คนนี้และจะมีช่างคนไหนเพิ่มเข้ามาอีกติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Everybody put your hands in the air.
และใครที่สนใจครีมบำรุงรอยสักและยาชาที่ใช้สำหรับสักผิวหนังทักเข้ามาในเพจ JoJoe Perfect หรือ Facebook ส่วนตัวของแฟนผมสวยใสไร้สติได้เลยครับผมแต่มีลูกค้าหลายคนทักเข้ามาว่าทักหาแม่ค้าแล้วไม่ตอบกลับผมก็ไม่รู้ว่าใน
Okay.
Facebook ของแฟนผมมันมีปัญหาอะไรข้อความมันไม่ค่อยขึ้นถ้าเกิดจะให้สะดวกทักแล้วไม่ตอบทักไปที่เพจ JoJoe Perfect ดีกว่านะครับผมเพราะจริงๆเราก็ตอบกลับทุกข้อความทุกช่องทางแต่บางข้อความที่ไม่ขึ้นก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรคิดว่าถ้าทางเพจ JoJoe Perfect นี้น่าจะสะดวกที่สุดครับครีมบำรุงรอยสักที่ร้านเราใช้ขายอยู่หลอดละ100 บาทยาชาหลอดละ250 บาทสำหรับใครที่อยากจะใช้เยอะๆหรือว่าไปหารกับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้ราคาถูกทักข้อความมาได้ครับผมทั้ง2ผลิตภัณฑ์นี้มีราคาส่งสั่งมากส่งฟรีสั่งเยอะๆมีราคาส่งข้อความมาคุยกันได้ครับผมหรือจะเป็นช่างสักที่อยากจะเอาไว้ให้ลูกค้าใช้เพราะว่าถ้าลูกค้าได้ทาครีมดีๆพอลูกค้ากลับมาหาเรารอบต่อไปเห็นผลงานที่ลอกดีๆเห็นสีสวยๆเราก็มีกำลังใจในการทำงานต่อๆไปครับผมเพราะว่าลูกค้าบางคนถ้าให้ไปจัดการซื้อหากันเองส่วนมากก็จะละเลยจุดนี้ไปบางทีเราตั้งใจสักให้ดีมากแล้วแต่การดูแลของลูกค้าไม่ดีพอกลับมาแล้วก็ไม่ประทับใจกับผลงานที่เห็นซึ่งจริงๆเราคิดว่ามันน่าจะออกมาได้ดีกว่านี้ถ้าสนใจก็ inbox มาคุยกันได้ครับผม
I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head.